Hi students. สวัสดีน้องๆนักเรียนที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนนะครับ วันนี้ครูเล็กจะมาฝากความห่วงใยไปให้กับน้องๆนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้าน ซึ่งขณะนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะครับ ได้แพร่ระบาดไปทั่วทุกที่ จึงทำให้สถานศึกษานะครับ หลายๆแห่งไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบปกติหรือว่า In-site ได้นะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ได้เรียนอยู่บ้านในรูปแบบต่างๆที่ทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on hand on air ออนไลน์นะครับ นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนต่างๆที่คุณครูได้ส่งไปให้เป็นอย่างไรบ้างครับ ขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจ ตั้งใจและสู้ๆไปพร้อมกับคุณครูนะครับ คุณครูก็จะนำเสนอการเรียนการสอนและก็ส่งใบงานไปให้นักเรียนทำที่บ้านนะครับ และครูเล็กก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์หรือว่า on air นะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนและสู้ๆไปด้วยกันในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ใครจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษพื้นฐาน ครูเล็กขอฝากช่องของคุณครูเล็กไว้ด้วยนะครับ ก็คือช่องคนไทบ้าน Channel นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐานได้ในช่องของคุณครูด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อครูมีคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ นักเรียนก็สามารถจะได้รู้ก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูเล็กก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและตั้งใจเรียนอยู่ที่บ้าน ปลอดภัย ไกลเชื้อ ขอให้นักเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่าออกไปไหน อย่าออกจากบ้านนะครับ ช่วงนี้ขอให้นักเรียนเป็นคนดีนะครับ ขอให้รักษาตัวเองด้วยนะครับ โอเค วันนี้ครูเล็กก็ขอตัวลาก่อน เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆ หรือมีการเรียนการสอนใหม่ๆ เดี๋ยวครูจะนำเสนอผ่านช่องทาง YouTube อันนี้นะครับ ตอนนี้ครูขอตัวลาก่อนนะครับ Goodbye.